สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราแวะมาดูต้นสะเหลาที่สวนเปรงนะครับ ซึ่งเราปลูกไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ เจริญเติบโตดีนะครับ น่าจะได้ฝนประมาณ2ครั้งนะครับ เราปลูกเอาไว้ทั้งหมด10ต้นนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามีการแตกใบอ่อนลงออกมาแล้วนะครับ หลายต้นทีเดียวนะ ปลูกไว้บริเวณ ด้านรั้วทิศตะวันออกของสวนเปรงแล้วนะครับจำนวน10ต้น บางต้นก็ ออกอาการใบเหลืองบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังดูแข็งแรงดีนะครับ สะเหลานะครับจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับ ตะแบกและอินทนิลนะครับมีดอกสีม่วงอมขาวนะครับ ดอกของเขาจะสวยมากเลยนะครับ เวลาออกดอก จะออกช่วงประมาณเดือนมีนาถึงเมษานะครับ เวลาออกดอก จะทิ้งใบนะครับ จะเหลือแต่ดอกอย่างเดียวจะสวยงามมากเลยนะครับ โดยรวมนะครับ สะเหลาทั้ง10ต้น ก็ยังดูสดชื่น แม้บางต้นนะครับใบ จะเหี่ยวบ้างปลายใบไหม้บ้างนะครับแต่ก็ยังแข็งแรงดี มีหลายต้นเลยนะครับ ที่เริ่ม แตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ ก็เชื่อว่า ถ้าได้ฝนอีกสักครั้งสองครั้งนะครับ ก็คงจะรอดแล้วคงเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวเรามาติดตามความเจริญเติบโต ของต้นสะเหลาที่สวนเปงกันต่อนะครับ ว่าจะออกดอกเมื่อไหร่นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ